สวัสดีครับ เอกราชโกดังสำเร็จรูป Happy Warehouse นะครับ พาท่านมาพบคำตอบที่ว่าโกดังสำเร็จรูปคืออะไร แล้วมันดียังไงนะครับ โกดังสำเร็จรูปนะครับก็คือการผลิตชิ้นส่วนสำเร็จรูปของเสาเหล็กคานเหล็กโครงคานเหล็กนะครับ ที่โรงงานนะครับกว่า 90% นะครับ ควบคู่ไปกับการทำฐานรากและพื้นที่หน้างานนะครับ ข้อดีอย่างแรกเลยนะครับของระบบสำเร็จรูปนี่ก็คือ มันจะทำให้ก่อสร้างได้เร็วขึ้นนะครับ อย่างโกดังหลังหนึ่งนี่เราใช้เวลาก่อสร้างนะครับ หลังเล็กๆนี่ก็ 2 เดือนนะครับ หรือประมาณ 3-4 เดือนนี่ก็เสร็จแล้วนะครับ คุณจะได้โกดังที่คุณต้องการแล้วนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือชิ้นส่วนสำเร็จรูปเนี่ย หากคุณต้องการที่จะย้ายทำเลไปสร้างที่ใหม่นะครับ มันสามารถถอดนะครับ แล้วก็ไปประกอบใหม่ในที่ใหม่ของคุณได้เลยนะครับ ครับสำหรับในเรื่องราคานะครับ ราคานะครับก็ไม่ได้แตกต่างจากโกดังแบบที่สร้างกันทั่วไปตามท้องตลาดมากเท่าใดนะครับ แต่ที่มันต่างกันคือที่ผมบอกไปแล้วนะครับ คือระยะเวลามันสร้างได้เร็วกว่ามากเลยนะครับ ครับ แล้วก็อีกทั้งในเรื่องคุณภาพนะครับ วัสดุการประกอบที่โรงงานนะครับ มันมีการตรวจสอบผ่านการออกแบบจากวิศวกรโครงสร้างมาแล้วนะครับ มีการชุบกัลวาไนซ์มันมี QC ตรวจสอบนะครับทำให้โครงสร้างของท่านนะครับ แข็งแรงแน่นอนครับ ของเรานะครับรับประกันโครงสร้าง 10 ปีเลยนะครับ หากท่านสนใจจะสร้างโกดังนะครับ ติดต่อผมมาได้นะครับ เอกราช 0840166024 นะครับ ยินดีให้คำแนะนำนะครับ อย่างตัวอย่างคลิปนี้นะครับ เป็นโกดังขนาดใหญ่นะครับ สามารถติดตั้งรางเครนได้เลยนะครับ ครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ